ภายหลังผู้ป่วยเสียชีวิต
เมื่อผู้ป่วยเสียชีวิตยังมีสิ่งที่ต้องทำคือดำเนินการจัดเก็บศพ และจัดการธุระต่างๆ เช่น 1. ตั้งศพอยู่ในความสงบ 2. หากผู้เสียชีวิตเคยแสดงความจำนงบริจาคอวัยวะไว้ ควรติดต่อศูนย์รับอวัยวะ โทรศัพท์หมายเลข 1666 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งนี้หากเป็นความจำนงบริจาคดวงตาไว้ ควรติดต่อภายใน 6 ชั่วโมงหลังการตาย 3. แจ้งการตายและขอหนังสือรับรองการตายที่ฝ่ายทะเบียน สำนักงานเขตท้องที่ภายใน 24 ชั่วโมง โดยในกรณีเสียชีวิตที่บ้าน ญาติควรติดต่อกับโรงพยาบาล ให้ออกหนังสือรับรองการตายให้ โดยใช้ใบรับรองแพทย์ที่บ่งชี้ถึงโรคเรื้อรังที่เป็นจากโรงพยาบาล ประกอบในการแจ้งหรือยื่นแต่ผู้ใหญ่บ้าน เพื่อออกหนังสือรับรองการตายให้ ส่วนการเสียชีวิตที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลจะออกหนังสือรับรองการตาย ซึ่งสามารถนำไปใช้แจ้งตายที่สำนักงานเขตต่อไป เอกสารและหลักฐานที่ต้องใช้ในการแจ้งตาย ประกอบด้วย บัตรประชาชนของผู้แจ้ง ทะเบียนบ้านฉบับเจ้าด้านที่คนตายมีชื่ออยู่ ถ้ามี หนังสือรับรองการตาย ถ้ามี บันทึกประจำวันแจ้งความคนตาย กรณีไม่มีหลักฐานรับรองการตาย ติดต่อจัดการงานศพ และพิธีกรรมอื่น ๆ ตามความเชื่อ